สวัสดีครับดูดวงกับฐิติครับ วันนี้นะครับเป็นการดูดวงหรือพยากรณ์นะครับในเรื่องทั่วๆไปนะครับเรื่องทั่วๆไปของคนที่เกิดในวันพุธประจำเดือนพฤษภาคม 2565 เนี่ยนะครับ ต้องเรียนคุณวันพุธอย่างนี้นะครับในเดือนนี้นะครับถ้าถามถึงเรื่องการงานนะครับก็ต้องบอกนะครับการงานดีขึ้นแล้วนะครับหลังจากก่อนหน้านี้นะครับอาจจะสะดุดอะไรบางอย่างนะครับทำให้หน้าที่การงานเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นไปดังหวังเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดือนนี้นะครับการงานจะเดินไปข้างหน้าอย่างดีเลยนะครับมีความเจริญก้าวหน้าเป็นลำดับขั้นเลยนะครับส่วนเรื่องเงินของทองก็ไม่ต้องห่วงนะครับในเมื่อเรื่องการงานมันดีนะครับเงินทองทองเนี่ยมันก็ดีตามไปด้วยนะครับมาห่วงเรื่องนี้ดีกว่านะครับเรื่องความรักนะครับโดยเฉพาะคนมีคู่เนี่ยนะครับเดือนนี้ต้องระวังให้ดีนะครับโดยเฉพาะนะครับอารมณ์ของคุณวันพุธเนี่ยนะครับ เดือนนี้นะครับมีแนวโน้มนะครับจะใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหานะครับโดยเฉพาะตัดสินปัญหาเกี่ยวกับความรักนี่นะครับ ต้องบอกนะครับคุณวันพุธเตือนสติกันนิดนึงนะครับอารมณ์ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับในการแก้ปัญหาความรักเนี่ยนะครับกลับจะทำให้ปัญหาความรักเนี่ยมันบานปลายเข้าไปอีกนะครับดังนั้นระวังเรื่องอารมณ์ให้ดีนะครับในเดือนนี้นะครับ แล้วต้องย้ำกับคุณวันพุธนะครับหรือคุณวันอื่นที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการดูดวงโดยทั่วๆไปนะครับไม่ดูให้เฉพาะเจาะจงใครเป็นพิเศษนะครับดูทั่วๆไปดังนั้นนะครับก็จะมีคน2ประเภทนะครับประเภทแรกก็คือนะครับคำทำนายในคลิปนี้ตรงกับคุณนะครับแล้วก็เป็นสิ่งดีด้วยนะครับแล้วก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยคำทำนายไม่ตรงแล้วก็คำทำนายไม่ดีด้วยดังนั้นนะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับถ้าคำทำนายตรงกับคุณแล้วเป็นสิ่งที่ดีคุณก็รับไว้นะครับกรณีที่มันไม่ตรงแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีก็ไม่ต้องรับไว้นะครับปล่อยผ่านไปนะครับก็ดูแค่ความสนุกสนานเพลิดเพลินก็พอนะครับ โอเคคุณวันพุธแล้วเรามาเริ่มเจาะลึกนะครับดวงชะตาของคุณนะครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องการงานนะครับก็ต้องบอกนะครับ เรื่องการงานนะครับไพ่ใบแรกนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยนะครับเป็นไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่ Tower ครับ ไพ่ Tower ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับอย่างที่ผมเกริ่นในหัวคลิปนะครับว่าเฮ้ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณน่าจะสะดุดอะไรบางอย่างนะแล้วสะดุดแรงด้วยรวดเร็วนะครับแล้วสร้างปัญหาอย่างหนักหนาสาหัสเลยนะครับโอ้โหประมาณนั้นเลยนะเป็น Tower เนี่ยเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับอย่างที่บอกนะครับเดือนนี้นะครับไอการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับมันน่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วล่ะนะเพราะว่าอะไรนะครับมันมีเด็กถือไม้เท้าอยู่นะครับเด็กถือไม้เท้าขึ้นมานะครับผมมองอย่างนี้นะจากไพ่ Tower จากไพ่ Tower แล้วเปลี่ยนแปลงเป็นเด็กถือไม้เท้าเนี่ยนะครับผมมอง2อย่างนะครับจากประสบการณ์ผมนะครับ1นะครับปัญหาในที่ทำงานเดิมคุณเนี่ยนะครับที่คุณเคยมีก่อนหน้านี้เป็นไพ่ Tower ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ดูแล้วมันน่าจะหมดไปนะครับน่าจะเคลียร์หมดสิ้นกันแล้วละครับคุณน่าจะเดินได้มีโอกาสเดินต่อไปข้างหน้านะครับทำงานต่อไปข้างหน้าแล้วก็จะเจริญก้าวหน้าด้วยนะครับ 2ก็คือนะครับดูแล้วไอ้ที่ทำงานเก่าเนี่ยนะครับที่ตะกี้มันมีเรื่องมีราวเป็น Tower ขึ้นมานะครับคุณทนอยู่ไม่ไหวแล้วอ่ะคุณไปหาที่ทำงานใหม่นะครับก็เป็นไปได้เลยนะครับแล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จนะครับในการหาที่ทำงานใหม่ แล้วชีวิตการงานก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนั้นนะครับเพราะว่าหลังจากนี้นะครับอันนี้นะครับเจอทั้ง2ใบนี่นะครับเจอจากไพ่10ใบนะครับไพ่หลัก10ใบแต่ในไพ่ขยายเนี่ยนะครับผมเจอไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ Justice ครับ ไพ่ Justice ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับ1หมายความว่า ก่อนหน้านี้นะครับไอ้เรื่องราวที่ทำให้คุณ สะดุดเนี่ยนะครับคุณอาจจะได้ไม่ได้รับความเป็นธรรมใช้คำนี้นะอาจจะมีคนกลั่นแกล้งคุณให้ร้ายคุณคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยนะครับเจ้านายก็ไม่ฟังคุณเลยใครก็ไม่ฟังคุณเลยนะครับสภาพเหมือนหมาหัวเน่าใช้คำนี้นะถ้าเคยใครทำงานบริษัทอยู่หรือเคยทำงานบริษัทจะรู้นะผมเคยทำงานอยู่รู้เลยนะสภาพเป็นแบบนั้นเลยสภาพเป็นหมาหัวเน่าเลยถ้าไม่มีเรื่องกับใครเนี่ยครับแล้วเจ้านายไปเข้าข้างอีกคนเนี่ยโอ้โหแบบนั้นเลยนะครับแต่ต้องบอกนะครับเดือนนี้คุณจะได้รับความเป็นธรรมแล้วนะครับ แสงสว่างในหน้าที่การงานคุณจะมาละเพราะมีไพ่ Justice ขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้รับความเป็นธรรมนะครับจากเรื่องที่คุณเคยใส่ร้ายโดนบูลลี่นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเจ้านายคุณนะครับจะเห็นอกเห็นใจคุณนะครับสนับสนุนนะครับผลักดันคุณให้ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วในส่วนของหน้าที่การงานเนี่ยนะครับนอกจากมีไพ่ Justice แล้วนะครับผมเจอไพ่ใบนี้นะครับ ไพ่8ไม้เท้านะครับแล้วก็มีไพ่ใบนี้ด้วยนะครับ Chariot ด้วยนะครับ ไพ่8ไม้เท้าเนี่ยนะครับขึ้นมาเพื่อจะยืนยันว่าหน้าที่การงานเนี่ยเจริญก้าวหน้าจริงๆนะครับเพียงแต่ว่า sense ของไพ่8ไม้เท้าเนี่ยนะครับมันมี sense แห่งการเดินทางนะครับแล้วก็มี Chariot ด้วยนะครับ Chariot เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นไพ่ major ที่ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับการงานคุณจะเป็นตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งโตเลยเพียงแต่ว่าทั้ง8ไม้เท้าเอ่ย Chariot เอ่ยนะครับมันมี sense แห่งการเดินทางนะครับแล้วเป็น sense แห่งการเดินทางไกลด้วยนะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับถ้าลักษณะงานของคุณเนี่ยนะครับเป็นลักษณะงานที่เดินทางไกลต้องติดต่องานไกลๆนะครับก็มีโอกาสนะครับจะเจริญก้าวหน้าเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับก็มาถึงตรงนี้ก็แสดงความดีใจด้วยนะครับกับคุณ วันพุธนะครับเรื่องร้ายๆเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องงานเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วนะครับต่อไปคุณก็จะเจอแต่สิ่งดีๆเกี่ยวกับหน้าที่การงาน เพียงแต่ว่านะครับในเรื่องหน้าที่การงานยังมีอีกเรื่องที่ต้องระวังนะครับเพราะว่ามีไพ่ใบนี้ครับ ไพ่5ดาบครับ ไพ่5ดาบขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่านะครับดูแล้วนะครับในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยนะครับคุณก็มีแนวโน้มนะครับจะใช้อารมณ์นะครับในการตัดสิน ตัดสินปัญหาในหน้าที่การงานเนี่ยนะครับดูแล้ว เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงอะไม่ค่อยฟังใครนะครับเอาตัวเองเป็นหลักเลยแล้วก็ไม่ค่อยใช้เหตุผลด้วยใช้อารมณ์เป็นหลักเลยนะครับผมกำลังสงสัยนะครับว่าเฮ้ยไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณสะดุดแรงๆนะครับจากไพ่ Tower เนี่ยนะครับมันเป็นไปได้ไหมอ่ะมันมาจากไพ่5ดาบเนี่ยหมายความว่าคุณชอบใช้อารมณ์นะตัดสินปัญหาต่างๆเนี่ยมากกว่าเหตุผลดังนั้นนะครับเรื่องต่างๆคุณก็เลย มีเรื่องเดือดร้อนดังนั้นนะครับเดือนนี้เพลาๆเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นิดนึงนะครับไม่อย่างนั้นนะครับ ดูแล้วไม่ใช่เรื่องการงานอย่างเดียวนะมันจะมีเรื่องความรักด้วย อ่ะโอเค เรื่องการงานก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องการเงินก็ต้องบอกนะพอการงานมันสะดุดปุ๊บเนี่ยการเงินคุณก็สะดุดไปด้วยแต่เดือนนี้นะครับการงานคุณเดินก้าวหน้าแล้วนะครับการเงินก็ดีไปด้วยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับการเงินคุณนะครับเป็น2เหรียญครับ2เหรียญหมายความว่ายังไงนะครับแปลง่ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับเงินไม่พอใช้นะครับเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวาเลยนะครับแล้วก็หมุนเงินกันปวดหัวเลยนะครับแล้วมีแนวโน้มนะครับประเภทกู้หนี้ยืมสินด้วยนะครับแต่ก็โชคดีอย่างนะไพ่2เหรียญเนี่ยมันเป็นกู้หนี้ยืมสินประเภทในระบบเนาะในระบบนี่มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะถ้าเป็นไปกู้นอกระบบเนี่ยน่ากลัวแต่เดี๋ยวมีแนวโน้มจะต้องกู้นอกระบบด้วยระวังนะก็ให้ระวังนิดนึงนะครับและอย่างที่บอกเนาะพอการงานเดินหน้าการเงินมันก็เดินหน้าตามไปด้วยนะครับเพราะว่าจาก2เหรียญนะครับไพ่2เหรียญนี่นะครับ คุณมีไพ่ใบนี้ครับ มีไพ่3เหรียญครับ3เหรียญเนี่ยนะครับถ้าทายในเชิงของเรื่องเงินเงินทองทองก็บอกว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานนะก่อนหน้านี้สมมุติว่าคุณออกนะอย่างที่ผมยก2กรณีนะกรณีอยู่ที่เดิมกับกรณีออกอะกรณีที่ออกแล้วไปอยู่ที่ใหม่นี่นะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับไอตอนที่ยังหางานไม่ได้เนี่ยนะครับเงินทองก็ไม่มีพอมีไม่พอใช้เป็น2เหรียญนะครับต้องกู้หนี้ยืมสินแต่พอคุณได้งานที่ใหม่แล้วนะครับมันเป็น3เหรียญก็หมายความว่าต่อไปนี้เงินทองก็จะมีใช้นะครับมีเงินเดือนมาให้ใช้ทุกเดือนคุณไม่ขัดสนแล้วนะครับอ่ะนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วถามว่าเอ้ยจาก3เหรียญเนี่ยได้แค่3เหรียญนึงเหรอเอ้ยยังไม่หยุดแค่นั้นนะ มีเป็นไพ่8เหรียญด้วยครับ8เหรียญหมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่าเงินทองจากน้ำพักน้ำแรงคุณเนี่ยนะครับจะพัฒนาขึ้นนะครับจากตะกี้มี2เหรียญเอ่ย3เหรียญเอ่ยนะครับตอนนี้เป็น9เป็น8เหรียญแล้วนะครับก็ต้องบอกเนาะหน้าที่การงานมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผลตอบแทนจากน้ำพักน้ำแรงเราก็สูงขึ้นไปด้วยนะครับ เพียงแต่ว่านะครับพอเจอไพ่ลักษณะนี้นะครับผมมักจะสงสัยเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ย ทำไมคุณได้แค่8เหรียญนี่ไงตอนนี้นะครับดูจากหน้าไพ่10ใบไพ่หลัก10ใบเนี่ยคุณได้8เหรียญเองนะทั้งเมื่อกี้คุณมีทั้ง Justice เอ่ยมีทั้งไอ้ Chariot เอ่ยแต่ทำไมเงินเงินทองทองได้แค่8เหรียญเองนะสงสัยนะครับก็ ผมคาดเดาอย่างนี้นะหนึ่งก็คือนะครับเพิ่งจะได้ตำแหน่งใหม่เนาะทรัพย์สินเงินทองที่มาจากน้ำพักน้ำแรงก็อาจจะยังไม่ได้มาตามไม่ทันเนาะอาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งถึงจะตามทันนะครับสองคือนะครับดวงคุณนะครับมีการเสียค่าใช้จ่ายก้อนโตเลยนะครับก็เลยทำเป็นว่าเฮ้ยไอ้ดวงนี้จะมีเงินเก็บเป็นก่อเป็นกำนะครับเป็นสัก10เหรียญเป็นพระราชาหรือพระราชินีถือเหรียญเนี่ยมันก็เลยได้แค่8เหรียญเองนะครับเพราะว่าอะไรไอ้เรื่องไอ้นี่นะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับผมมีเห็นมีไพ่6เหรียญเนี่ยนะเดือนนี้นะมือเติบหน้าดูเลยนะครับคุณวันพุธเนี่ย ส่วนจะไอ้มือเติบเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะครับผมขอกักไว้ก่อนนะครับ ก็เงินเงินทองทองประมาณนี้เนาะเรื่องการงานก็เดินไปข้างหน้าได้แล้วไม่สะดุดแล้วนะครับพอการงานมันไม่สะดุดปุ๊บการเงินมันก็ตามมานะครับงั้นไปดูเรื่องความรักกันหน่อยนะที่บอกว่าความรักเดือนนี้นะน่าเป็นห่วงนะครับ คือความรักในเดือนนี้นะครับดูแล้วเนี่ยนะครับมันมีเนี่ยนี่มีแฮงแมนนะครับในไพ่10ใบนะครับไพ่หลัก10ใบเนี่ยครับมีไพ่แฮงแมนเกิดขึ้นเลยนะครับหมายความว่ายังไงนะครับเดือนนี้นะครับดูแล้ว เรื่องรักๆใคร่ๆนี่น่าจะมีปัญหานะครับให้มีปัญหามากวนใจทำให้แบบ มันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังไว้นะครับ ดูแล้ว เอางี้ผมตัดเข้าปัญหาเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องเอาลำพบทเยอะนะครับ สำหรับคุณวันพุธที่มีคู่แล้วนะครับเดือนนี้นะครับให้ระวัง3ปัญหานะครับเกี่ยวกับแฟนคุณความรักของคุณนะครับปัญหาแรกคุณเป็นไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่5ดาบครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับในเรื่องการงานเนี่ยนะครับไอ้5ดาบเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เรื่องการงานคุณอย่างเดียวนะส่งผลในเรื่องความรักของคุณด้วยนะครับและโดยนิสัยของคุณเนี่ยนะครับดูแล้วชอบใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะ เป็นไปได้เลยนะครับการงานก็ใช้อารมณ์นะครับเรื่องความรักก็ใช้อารมณ์นะครับดูแล้วปัญหาความรักมันก็เลยจะมาจากเรื่องแรกนะครับเรื่องอารมณ์ของคุณนะครับ แล้วต้องบอกนะครับในเรื่องข้อ2เนี่ยปัญหาข้อ2นี่มันเป็นสืบเนื่องมาจากปัญหาข้อแรกก็คือที่ผ่านมานะครับคุณมีเรื่องมีราวคุณก็ไปใช้อารมณ์กับคู่รักของคุณนะครับแฟนคุณ แต่ที่ผ่านมาก็ต้องบอกนะเขายอมคุณตลอดเลยนะ เขาไม่เคยมีปากเสียงอะไรกับคุณเลยนะครับแต่เดือนนี้นะครับตรงกันข้ามเลยนะครับเขากลายเขาหรือเธอเนี่ยนะครับแฟนคุณเนี่ยนะครับกลายเป็นพระราชินีถือดาบครับ หมายความว่ายังไงหมายความว่าเดือนนี้นะครับเขาหรือเธอเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมาแล้วนะครับเขาไม่ยอมคุณนะคุณจะมาใส่อารมณ์กับเธอเนี่ยไม่ได้เลยนะครับดูแล้วนะครับมีสวนนะครับเดือนนี้นะครับมีสวนเธอมีปากเสียงฉันก็มีปากเสียงเธอลงไม้ลงมือฉันก็พร้อมจะสวนเลยนะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับไพ่ที่ขึ้นประกบพระราชินีถือดาบนี่นะครับเป็นไพ่ใบนี้ครับเป็น5ไม้เท้าครับ หมายความว่ายังไงนะครับพอเธอสวนหรือเธอไม่ ไม่ยอมคุณแล้วเนี่ยนะครับปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยตามมาเลยนะครับตามมาติดๆเลยเนี่ยนะครับดูแล้ว หนักหนักหนักเลยนะครับแล้วปัญหาที่3นะครับในเรื่องเกี่ยวกับความรักของคนมีคู่นะครับคุณวันพุธมีคู่เนี่ยก็เป็นไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่9ถ้วยครับ ก็หมายความว่ายังไงนะครับเดือนนี้นะครับนอกจากมีเรื่องเครียดๆแล้วนะครับคุณยังหาเรื่องสำราญบานตะไทยข้างนอกบ้านด้วยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับเรื่องการงานเอ่ยเรื่องการเงินเอ่ยมันก็ดูเครียดไปหมดเลยนะครับพอเดือนนี้นะครับการงานก็ดีการเงินก็ดีอยากจะผ่อนคลายแล้วนะครับอยากจะผ่อนคลายอยากจะทำให้ ตัวสบายอกสบายใจกับการกินดื่มเข้าไปเนี่ยนะครับดูแล้ว เต็มที่เลยนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับไอ้ปัญหาที่3เนี่ยนะครับไอ้กินดื่มเต็มที่มันจะพาปัญหา2อย่างเข้ามานะครับปัญหาแรกก็คืออะไรนะครับถ้าคุณไม่รู้ลิมิตนะครับคุณเกินเลยไปนะครับมันอาจจะทำให้คุณนะครับแอบไปมีกงมีกิ๊กหรือมีบ้านเล็กได้นะครับเพราะว่าในดวงชะตาของคุณนะครับผมเจอ ผู้หญิงนะครับตัวนี้เป็นผู้หญิงนะครับหรือเพศตรงข้ามอีกคนนึงเนี่ยนะครับในดวงชะตาคุณเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าก็ดีเหมือนกันนะดูเป็นพระราชินีถือเหรียญด้วยมีสตุ้งสตางค์พอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่า เขามีสตุ้งสตางค์ก็จริงนะครับแต่เขาไม่ได้เกื้อกูลคุณเลยนะครับเพราะว่าปัญหาที่2เนี่ยนะครับมันมีไพ่6เหรียญขึ้นมานะครับอย่างที่ผมบอกคุณนะครับตอนที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเงินทองทองนะครับดวงคุณมีเสียเงินเนี่ยนะครับเสียเงินแล้วเสียเงินเยอะด้วยนะครับดูแล้วใช้จ่ายไม่อั้นเลยอ่ะไม่ยั้งด้วยไม่อั้นด้วยนะหนึ่งนะครับก็คือเสียเงินไปกับเหมือนกับคุณเที่ยวสำมะเลเทเมาหรือไปกินดื่มอะไรพวกนี้มันก็มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ส่วนหนึ่งนะและถ้าคุณแอบมีกิ๊กหรือแอบไปก่อรักสามเศร้านอกบ้านเนี่ยนะครับดูแล้วนะครับเงินเงินทองทองคุณก็ต้องให้เขาหรือเธอคนนี้ด้วยนะคนนอกบ้านเนี่ยด้วยนะอย่างที่บอกนะครับถึงแม้นะครับเขาหรือเธอคนนอกบ้านจะมีสตุ้งสตางค์นะแต่ก็ไม่ได้เกื้อหนุนคุณเลยนะครับกลับมาเอาเงินเงินทองทองคุณไปอีกนะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับคู่รักคู่ครองคู่สมรสหรือแฟนคุณเนี่ยนะครับเป็นคนดีมากเลยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ1รักคุณมากๆเลยนะครับมีไพ่2ถ้วยเนี่ยรักคุณมากๆ2นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการเงินเนี่ยนะครับคอยให้การสนับสนุนคุณเต็มที่เลยนะครับ ดังนั้นนะครับเดือนนี้นะครับถ้าคุณมีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทหรือแอบไปมีกิ๊กข้างนอกบ้านนี่นะครับ น่าสงสารมากเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับสภาพเธอเนี่ยเขาหรือเธอนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยจะเป็นสภาพนี้ครับ8ดาบครับ8ดาบหมายความว่ายังไงนะครับดูแล้วกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยนะครับแฟนออกไปมีนอกบ้านไปมีเล็กๆน้อยๆออกไปเที่ยวกลางคืนมีแล้วก็แอบมีเล็กๆน้อยๆนะครับเธอทำอะไรไม่ได้เลยนะครับได้แต่แบบยอมจำนนรับสภาพนะครับถึงแม้นะครับจะบอกว่าเฮ้ยเดือนนี้นะครับอาจจะมีปากเสียงกันและมีลงไม้ลงมือ ตอบโต้กันบ้างเนี่ยนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับเธอเสียเปรียบเต็มประตูเลยนะครับดังนั้นนะครับเดือนนี้ให้ระวังนิดนึงนะครับเรื่องอารมณ์นะครับเรื่องอารมณ์ก็คืออารมณ์ที่1นะครับอารมณ์เกี่ยวกับอารมณ์รุนแรงเนาะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจปัญหา2กับพวกเกี่ยวกับพวกอารมณ์สุนทรียภาพต่างๆของคุณเนี่ยแหละครับระวังให้ดีเลยนะครับอย่าปล่อยออกมาเยอะนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะพาเรื่องเดือดร้อนเข้ามาด้วยนะครับ